ค่ะก็ เป็นเพลงใหม่ เราเลย แต่ว่าทำไมข้างหน้าขึ้นมาเรื่อยๆเฉยเลยเนาะ เฮ้ยขึ้นตามมาทำไมเนี่ย
เออเขาจะแสดงกันสองคน โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วกับโรดโชว์ที่เซ็นทรัลพระราม3วันแรก ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหม สนุก รู้สึกว่าวันนี้ก็สนุกมาก แต่พรุ่งนี้ รู้สึกว่าสนุกกว่า
สนุกแล้วพวกเราก็จะเด็กลงพรุ่งนี้
ใช่ อุ้ย spoil
เอ้าก็จะได้แสดง106ไงก็เลยเด็กลง
อ๋อ
ใช่ ต้องมานะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ
ที่ขาดไปไม่ได้เราต้องขอบคุณสถานที่
ใช่
ขอบคุณเซ็นทรัลพระราม3ที่ให้พวกเรามาแสดงที่นี่นะคะ แบบกลับมาทีไรก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้ง แล้วก็มีร้านเยอะมากคือทุกคนก็ถ้าทุกคนได้ไปพักแบบ ช่วงพักอะไรเงี้ย ทุกคนก็เดิน
แอบแวะไปหาอะไรกินมาเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่
เราก็ได้ของมาเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ มีทุกอย่างที่แบบจะจินตนาการได้ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบไปซื้อของกันเยอะเหมือนกัน
แอบไปกินไอติมมากับหงหยก
เออ เห็นแล้ว
ฟินเลยล่ะ
อิจฉาอ่ะอยากกินบ้าง
นี่เราก็ไปกับมันบ้าง
ใช่ ส่วนเราไปกินเปี๊ยะเนาะ
ใช่แบบ
กินเปี๊ยะเราไปซื้อขนมเปี๊ยะ
อันนี้แอบไปกินเปียมา โอเค
คือตอนแรกจะลงไปซื้อของคาว ได้ขนมหวานมา
ใช่ไส้อะไรช็อกโกแลตปะ
ช็อกโกแลตเกือบแล้ว ช็อกโกแลต
นาทาลู
อ๋อ อ๋อ เข้าใจเรื่อง
ใช่ ประมาณนั้น
นั่นแหละทุกคน ลองไปเดาดูช็อกโกแลตอะไร
ใช่
ก็ขอบคุณเซ็นทรัลพระราม3นะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอให้เราได้มาที่นี่บ่อยๆเลย เพราะว่าชอบมาที่นี่มาก ทุกคนชอบไหมคะ
ชอบ ชอบน้องหลิง
จะรอดูคนที่ตอบแบบนี้
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆเลยนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ รู้สึกว่า ทุกคนมาแล้วแบบมันมีความหมายต่อพวกเรามากๆนะคะ ก็พรุ่งนี้หวังว่าจะเยอะกว่านี้อีกนะคะ อาจจะมาจากเชียงรายอะไรอย่างนี้ บางส่วนอาจจะไปเชียงราย
หรือบางส่วนไป
มีเชียงราย
ไม่แต่ มาดูโชว์พวกเราก่อนได้
มันยังทันเราสามารถได้หลายที่ ได้หลายงาน
ถูกต้องเรา เอื้อเฟื้อ
เผื่อแผ่
หัวใจหนึ่งห้องเอ้ยหนึ่งดวงมีกี่ห้อง
หนึ่งดวงมีกี่ห้อง หนึ่งห้องมีหลายคน
30 ล้านอ่ะดูทรงแต่ละคน
หนึ่งห้องก็มีหลายคน
เย้ ก็ ขอฝากอัลบั้มที่3ของโคริโนโอกะเหมือนเดิมเลยค่ะตอนนี้200,000
อ่า อ่า
วิวแล้วไปกันต่อเลยทุกคน
ถูกต้องไปกันต่อ
ถ้า300,000นานาจะ
ให้ LinglingCGM48
หนูจะจุ๊บรันมากค่ะ
จะให้ LinglingCGM48 กับอยากให้ LinglingCGM48 กับนานาขึ้นไปยิงลูกดอกอีก
อุ๊ย
ลูกยาง
อย่า
ลูกยาง
เลย
ลูก
ลูกยาง บอก ลูกยาง
ได้นะ
เออ
ไม่ติดนะ
เป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ยจะดูน่ารักดีนะ
ได้เลยเราก็จะตกลงมาใส่นิชาอีกรอบ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาจะคอยรับอยู่ข้างล่าง
เลยเหรอ
อืมใช่เลย
ได้เลย ไม่ต้องรับแบบ
ยิงแรงมาก
โดนเหมือนนิชาไง
อ๋อให้สลบเลยดิ
ไม่เดี๋ยวเรากระโดดลงไปแล้วก็
กระโดดลงมาจากดอยเลยอะ
ก่อน
เราไปกันต่อดีกว่า
เราไปเรื่อยมากเลย
ยังมีเพลงใหม่ของ CJ
อ่
อีกเพลง
เพลงอะไร
า
หนึ่ง
คะ
เอาเพลง เฮตาเระตาชิ
ถูก
เออโอโบโบซายเฮตาเรตาจิโยกัมบะเลค่ะสิ้นสุดทางแพ้นะคะ ไป ปั่นวิวกันได้นะ จะได้เห็นรุ่นสี่มาทำอะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดสมมติว่ามันแบบว่า200,000
มากหน้าเต้น
300,000อะไรประมาณนี้
มีคิดไปแล้วใช่ไหมมีอะไรแล้ว
ใช่ มีคิดไปแล้ว
เป็น mission
อ๋อ
เล็กๆ
มีถ้าแบบล้านหนึ่งนี่ไม่แบบ
โอ้
ก็จะให้นานาจุ๊บแก้มรันมากเหมือนเดิม
ร้าน
เอา คนละเพลงมา
เหมือนร้านหนึ่งจะให้พี่นานาจุ๊บแก้มพี่มาล้านครั้ง
อุ้ยได้เลย
โอ้ ช้ำแก้มช้ำหมดแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนคลับนานาว่า
ทุกคนอนุญาตใช่ไหมพูดออกมา ได้อ๋อ
ไม่เหรออุ้ยเสียดายจัง โอ้ยขายอะขายบ้างกินหน้า
ขายอะไรขาย
ยูเมวะก็ได้
อยู่ไหม
มาแล้ว
อีกสักเพลงอีกสักเพลง
ปั่นปั่นได้ปั่นได้
ค่ะก็ขอฝากเพลงยูเมวะนิเกไนเจอไม่หนีความฝันด้วยนะ
จะวิ่งหนี
อุ้ยจะตาย
เออ
ไม่
อีกเพลงอีกเพลงเพื่อนขออีกเพลง ขอเพลง
Generation Change
โอเคก็ขอฝากเพลง Generation Change ด้วยนะคะ
โอเค
เชียงใหม่106
นั่นไงว่าแล้ว
ฝากเชียงใหม่106ด้วยนะคะ
ครบครบเอาให้ครบ
ก็เป็นตัวแทนอะไรอย่างนี้
ฝากเพลงรุ่นห้าหน่อยดิ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะงั้นพวกเราขออนุญาตถ่ายรูป
โอเค
ไว้
ได้เลย
ได้เลยเป็นที่ระลึก
ด้วยกัน ใช่
ขยายวงจรไว้ นะไม่รู้
เราฟรีสไตล์นะทุกคนฟรีสไตล์ทำอะไรก็ได้
เย้ แต่เราเดินวนของคุณรอบนึงเนาะ
ระหว่างนานาหลิง ไม่โดนซอกเลย
ช้าช้าลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาว่ะ เพื่อนน่ารักเกินไปเอาใช่ไหม ไอ้คนสุดท้ายสบายแล้วสบายแล้ว หลานมาหลานมา หลานมา
เจอกันพรุ่งนี้
นาดา
ลิงลิง ลิง
ลิง
เล่นผมหน่อยเล่นผมหน่อยเล่นผมหน่อย ดีมากนะ
น้องพันน่ารักเกินไป
ผมโย